ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาถึงนาแล้วนะคะ นี่อันนี้ตรงที่เราซ่อมไว้วันนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินทางไปทำนาแล้วนะคะ อาจจะสั่นไหวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ตรงที่เราตัดไว้วันนั้นนะคะ หม่องที่เราตัดไว้มื้อนั้นค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ บ่แดดค่ะมื้อนี้ นี่ ขี้ฟ้าหลาย เห็ดสิออกบ่เนาะ นี่ค่ะ ตรงที่เราตัดไว้วันนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จักหน่อย ตัดแล้วมื้อนี้ วันหลังก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ มันก็จะสวยล่ะค่ะ ส่วนอันนี้ที่เรามาซ่อมไว้นะคะ นี่ สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปเดินเลาะเบิ่งก่อนว่า จะตัด วันนี้จะมาตัดตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ตัดหมดค่ะ จะตัดเอาเฉพาะหม่องที่เห็นหญ้าสีแดงๆ นี่ แล้วก็สิตัดในกระแทแล้วก็เสร็จเลยค่ะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่เลยวันหลังนะคะ ถ้ามื้อนี้มันบ่แดดก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ ให้แบบ ตรงนี้ก็จะได้สวยเท่าเพื่อนด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวจั่งใดสิมาถ่ายเบิ่งอีกทีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวสายค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะคะ นี่ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่ง แล้วก็จะไปอีกหนึ่งงานนะคะ เดินทางค่ะ นี่ค่ะ สภาพต้นตัดแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ตรงนี้เรามาดำไว้นะคะ ที่มาสามไว้ นี่ค่ะ อันนี้กะแทยังเก็บรายละเอียดบ่แล้วนะคะ เหลืออยู่บางที่นะคะ คันแทนี่มันต้องระวังระวังนิดนึง เผื่อมีง่าไม้ ง่าหยังจั่งซี้เนาะ ก็เลยต้องเก็บรายละเอียดทีหลัง บางครั้งก็เก็บคันแทก่อน สั่นนิดนึงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าย่าง กะแทอาจจะตกหลุมตกสาง ป๊าด นี่ค่ะ ตัดมาว่าซั้น อันนี้คืองานใหญ่แห่งปีเลยนะคะ นี่ งานใหญ่แห่งปีนะคะ คือสิพันใบมีดคักแน่ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัว 199 แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา เว้าเรื่องมงกุฎดอกหญ้าก็ไปเก็บดอกหญ้าไปเฮ็ดอันมงกุฎก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยแล้วนะคะ พอแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่นะคะ วันนี้ไปหาทำอะไรไร้สาระก่อนค่ะ <laughs> เวลาเราเมื่อยเราก็ไปหาเฮ็ดหยังที่มันแบบผ่อนคลายรีแลกซ์ ไร้สาระจักหน่อยก็ซ่างมันค่ะ วันไหนที่เราไปชาร์จพลังงานกลับมาแล้วเราค่อยมาสู้ต่อนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูดอกหญ้าเรานะคะ นี่ ดอกหญ้าในเขานี่แหละค่ะ ดอกฮังกา สวยเด้ค่ะ แต่ว่ามันบ่น่าจะมาอยู่นำนา มันก็เลยบ่สร้างสรรค์ปานใด นี่ค่ะ เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะเก็บดอกฮังกาก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ตั้งบ่ได้เด้อนี่ เวลาอันยายให้มาหลกหญ้ายังบ่มันเลยค่ะ มันแต่แนวอันไร้สาระแบบนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ก็คือผลงานของเราวันนี้นะคะ หม่องงานนี้ตัดเอาส่ำนี้ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลมดีดี งานนี้ตัดเอาส่ำนี้ค่ะ แล้วก็มีฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ประมาณ 1 ไร่นะคะ แล้วก็งานนี้เพิ่งตัดได้ส่ำนี้ค่ะ เหลืออยู่บ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าหิวข้าวแล้ว จะกลับไปกินข้าวก่อน แล้วก็มื้อใหม่จั่งสิมาเก็บรายละเอียดกะแทนา แล้วก็มาเบิ่งว่าหม่องหั้นเป็นตาตัดหรือว่าจั่งใดอะไรยังไงนะคะ เราก็จะดูความเหมาะสมว่าหญ้ามันหลายหรือมันน้อย มันเป็นตาตัดบ่ จั่งใดจั่งซี้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะขออนุญาตกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เริ่มหิวแล้ว <laughs> อันนี้เราก็จะได้ดอกหญ้า ดอกหญ้าฮังก้า จะเอาไปทำมงกุฎดอกหญ้านะคะ ไปถ่ายรูป นี่ก็คืออุปกรณ์ค่ะ น้ำมันนะคะ น้ำมันเบนซิน แล้วก็น้ำดื่มนะคะ บรรยากาศทุ่งนาเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีงัวมี พู้น ทุกคนเห็นงัวบ่ค่ะ เพิ่นเอางัวมาล่าม นี่ แล้วก็จะมีคุณตาหนึ่งท่านมาดำนานะคะ ละบาปลาว ลาวดำบักหอยก็กินของลาวหมดแล้วล่ะค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะ จั่งใดกะพ้อกันอีกทีเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็กำลังสิเดินทางกลับนะคะ กำลังเดินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนั้นน่ะ มื้อที่เอาเก้าอี้ไปนำน่ะ บ่ได้ยากนำหยังค่ะ ยากนำเก้าอี้ แต่มื้อนี้ยากนำดอกหญ้าค่ะ <laughs> เดินทางกันนะคะ นี่แถวหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อจักหน่อย มันเป็นเป่งน้ำเนาะ ยังไม่ 100% นะคะ ย่างผ่านไปนี่ก็ได้ค่ะ ไว้ขวดน้ำเหี่ย บ่ได้กินดอก ยากนำดอกหญ้า จักสิเอาไปหยังดอก ปูนี่ก็ได้ <laughs> เดินค่ะ ลมเย็นมากเลยนะคะ หลายท่านกะสอบถามมาว่าตัดออกทำไมคะ ว่าซั่น หญ้ามันหลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยได้ตัด มันคือวิธีการแก้ปัญหาหญ้าหลายอีกอย่างหนึ่งค่ะ กะต้องเฮ็ดไปตามที่เฮ็ดได้เนาะ สิฉีดยากับเหลือต้นข้าวค่ะ แล้วก็จักเอายาหยังมาฉีดมันจั่งสิตาย หญ้ามันหลายชนิดโพด โดยเฉพาะหญ้าหวายนี่บ่ตายเลยค่ะ นี่ตรงที่เราตัดไว้วันนั้นนะคะ จักหน่อยเอาปุ๋ยมาใส่ฝนตกมาก็งามละค่ะ อันนี้ที่มาซ่อมไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ มาให้กำลังใจ แล้วก็ติดตามพวกเราตลอดมานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ